ครับ ก็ สวัสดีนักเรียนทุกคน ครั้งนี้นะครับก็จะเป็นหัวข้อที่ 4 เหมือนเดิมนะครับ ก็คือการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียว หัวข้อที่ 4 ก็จะเป็นครั้งที่ 5 นะครับครูเขียนเป็น 4.5 ครับ การแก้สมการในครั้งนี้นะครับ จะเป็นอย่างไรเราไปที่ตัวอย่างกันเลยครับ ตัวอย่างมีทั้งหมด 2 ข้อนะครับตัวอย่างที่ 1 เริ่มเลยนะครับ จากสมการ 3x กำลังสองลบ23ส่วน 2x บวก 10 เท่ากับ 0 นะครับ ซึ่งสมการนี้เนี่ยอยู่ในรูปทั่วไปแล้วนะครับ อยู่ในรูปทั่วไปแล้ว ซึ่งแต่ว่าดูแล้วเนี่ย มันอาจจะยุ่งยากนิดนึงก็คือมันมีเศษส่วนนะครับ มันมีเศษส่วนทีนี้นักเรียนจะต้อง ทำให้เศษส่วนมันหายไปก่อนนะครับทำให้เศษส่วนมันหายไปก่อน จากสมการนี้นะครับ เราจะทำตัวส่วนให้มันหายไปนะครับ ทีนี้ทำอย่างไรก็คือ คูณด้วยคอรนอทั้งสองข้างของสมการนะครับ ทีนี้คอรนอของอะไรคอรนอของตัวส่วนนะครับ คอรนอของตัวส่วน 3x กำลังสองก็คือ 1 จริงๆแล้วมันคือ 1 แต่เขาไม่ได้เขียนนะครับทีนี้10ก็เหมือนกันนะครับ10ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้น คอรนอของตัวส่วน มีอะไรบ้างนะครับ มีตัวเลขอะไรบ้างนะ คอรนอของ มีเลขอะไรบ้างครับมี เลข1มีเลข1กับเลข2นะครับคอรนอก็คือ1 1 1 2คอรนอ คือ1คูณ2เท่ากับ2คอรนอคือ2นั่นแหละครับนะครับคอรนอก็คือ2นะ คอรนอก็คือ2คอรนอก็คือ2เพราะฉะนั้นเราก็นำ2มาคูณทั้งสองข้างของสมการ ครับ ก็จะได้ว่า2คูณ3 x กำลังสองลบ2คูณ23ส่วน 2x บวก2คูณ10เท่ากับ2คูณ0ครับ ก็จะได้ 6x กำลังสอง นี้2ตัด2ครับ เหลือ 23x บวก20เท่ากับ2คูณ0ได้0นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง แยกตัวประกอบ ครับ เราจะต้องแยกตัวประกอบของ 6x กำลังสองลบ 23x บวก20เท่ากับ0ทีนี้นักเรียนสังเกตนะครับ สมการนี้นะครับ สมการนี้พจน์แรกก็คือ6ก็คือ6คูณ x คูณ x ครับ ทีนี้เราจะแยกเป็น2วงเล็บ แยกตัวประกอบครับ ทีนี้6อันนี้เราดูพจน์หน้าก่อนนะครับ พจน์หน้านะ พจน์หน้า มีอะไร คูณกันได้6บ้าง ไล่ไปเลย1คูณ6ได้6 2คูณ3ได้6 3คูณ2 2คูณ3กับ3คูณ2เป็นกรณีเดียวกันเราตัดทิ้งนะครับ แสดงว่า มันสามารถแยกได้เป็น อะไรได้บ้าง เป็น x กับ เป็น 6x แล้วก็ x ครับ เป็นอะไรได้อีก อันนี้คือกรณี1คูณ6ต่อไป2คูณ3มันสามารถแยกได้เป็น 2x กับ 3x ครับ เพราะฉะนั้น นักเรียนจะต้องสุ่มนะครับ สุ่ม ใครอาจจะมีวิธี ที่แยกตัวประกอบ สมการแบบนี้ เป็นวิธีอื่นก็ได้นะครับ แต่ครูจะสอนวิธีนี้ มันจะมีอยู่วิธีหนึ่งก็คือการแยกตัวประกอบโดยใช้วิธีการสังเคราะห์ ครับ โดยวิธีการสังเคราะห์นะครับ เดี๋ยว ถ้ายังไง เดี๋ยวถ้า นักเรียนลองไปศึกษาดูนะครับ ก็ทีนี้นักเรียนจะต้องสุ่มนะครับ สุ่ม ตัวหน้า ครับ มันอาจจะเป็น 2x หรือ 3x แบบนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็น 6x กับ x แบบนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวทีนี้ครู ขอสุ่มเป็น 2x กับ 3x นะครับ 2x กับ 3x ทีนี้ให้นักเรียนมาดูพจน์สุดท้ายนะครับอะไรคูณกันสองตัวอะไรคูณกันได้20มีอะไรบ้าง1คูณ20ได้20 2คูณ10ได้20 3ไม่มี4 4คูณ5ได้20 5คูณ4 4คูณ5เป็นกรณีเดียวกัน เพราะฉะนั้นตัดทิ้งไม่ต้องเอามาคิดนะครับก็ เราจะต้องสุ่มอีกเหมือนเดิมนะครับเราต้องสุ่มเหมือนเดิม ทีนี้เราจะสุ่มอะไร ก่อนดีนะครับสุ่มอะไรก่อนดีสุ่ม4กับ5แล้วกันนะครับสุ่ม4กับ5ฝั่งนี้ก็2กับ2สมมุติว่าครูสุ่ม4กับ5นะครับ แทน นี่ก็จะเป็น เหมือนเดิมให้นักเรียนสังเกตนะครับตัวท้าย2ตัวคูณกันนะครับมี กรณีอะไรบ้างที่คูณกันแล้วเป็นบวก นะครับก็คือบวกกับบวก4คูณ5แล้วก็ลบกับลบลบ4คูณกับลบ5ใช่ไหมครับทีนี้เราครูจะสุ่ม ทีนี้ความเป็นไปได้เนี่ยตรงกลางมันเป็นอะไรครับ ตรงกลางมันเป็นลบ กลางมันเป็นลบเพราะฉะนั้นครูจะลองสุ่ม ตรงนี้เป็นลบ4แล้วก็ตรงนี้เป็นลบ5นะครับว่ามันจะได้หรือไม่ ว่ามันจะได้หรือไม่ครับ ลองสุ่มก่อนนะครับลองเช็ค หน้าคูณหน้า 6x กำลังสอง หน้าคูณหลังได้ลบ 10x หน้าหลังคูณหน้าได้ลบ 12x แล้วก็หลังคูณหลังได้บวก20เท่ากับ0 6x กำลังสองลบ 22x บวก20เท่ากับ0ปรากฏว่ามันได้ไม่เท่ากับสมการที่เราแยกตัวประกอบนะครับเพราะฉะนั้น กรณีนี้ไม่ได้ กรณีนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราสุ่ม เราเอาตัวนี้ เป็น 2x ลบ5กับ 3x ลบ4ครับกรณีนี้ น่าจะได้นะครับกรณีนี้ <coughs> ตัวหน้าคูณตัวหน้า 6x กำลังสองตัวหน้าคูณตัวหลังลบ 8x ตัวหน้าตัวหลังคูณตัวหน้าได้ลบ 15x ตัวหลังคูณตัวหลังได้บวก 20ครับบวกลบกันได้ 6x กำลังสองลบ 23x บวก 20 เท่ากับ 0ครับเพราะฉะนั้น มันก็ได้เท่ากับสมการที่เรา แยกตัวประกอบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันสามารถแยกตัวประกอบได้เป็น 2x ลบ 5 กับ 3x ลบ 4 ก็เป็นอันเสร็จสิ้น การแยกตัวประกอบนะครับเพราะฉะนั้นเรานำ 2x ลบ 5 เท่ากับ 0นะครับ 2x ลบ 5 เท่ากับ 0 แล้วก็ 3x ลบ 4 ไปเท่ากับ 0นะครับ เพราะฉะนั้นแก้สมการหาค่า x ก็จะได้ x เท่ากับ5ส่วน2ส่วนตรงนี้ก็คือได้ x เท่ากับ4ส่วน3นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบ2คำตอบก็คือ 5ส่วน2และ4ส่วน3เป็น คำตอบ ของ สมการ 6x กำลังสองลบ 23x บวก 20 เท่ากับ 0ครับเพราะฉะนั้นลองตรวจคำตอบนะครับ แทน5ส่วน2เข้าไป ในสมการนะครับก็จะได้5ส่วน2ยกกำลังสองลบ23 5ส่วน2บวก20เท่ากับ คิดเลขก่อน5กำลังสองได้25นะครับ แล้วก็2กำลังสองได้4ลบ20 23คูณ5ได้115นะครับส่วน อะไรส่วน4อ๋อ เขียนผิด ต้องเขียนเป็น อ๋อตรงนี้ครูแทนเข้าไปใน สมการอีกสมการหนึ่งนะครับมันก็ทำได้นะครับมันก็ทำได้แต่ ทำแบบ ในสมการ แรกดีกว่า สมการแรกก็จะได้เป็น 3x เป็น5ส่วน2ยกกำลังสอง ลบ23ส่วน2คูณกับ5ส่วน2บวก10เท่ากับ0 คิดเลขนะครับได้3คูณ5ยกกำลังสองได้25ส่วน4ลบ115ส่วน4บวก10นะครับ7 3คูณ25 75 115ส่วน4ตรงนี้เราต้องคูณด้วย4ส่วน4เข้าไปเพื่อให้สมการมีส่วนที่เท่ากันนะครับก็จะได้40ส่วน4ก็เท่ากับ เนี่ยบวกลบคูณหารกัน ได้0นะครับได้0เพราะฉะนั้น ทำให้สมการเป็น จริงนะครับสมการเป็นจริงแสดงว่า x เท่ากับ5ส่วน2ถูกต้องนะครับเหลืออะไรเหลือและ แทน4ส่วน3 4ส่วน3 3ส่วน4 4ส่วน3เข้าไปในสมการ ก็จะได้ เท่าไหร่คิดเลข3 4กำลังสองได้16 3กำลังสองได้9ลบ ก็ได้ อันนี้2ตัด4แล้ว2เพราะฉะนั้น2คูณ2คูณ23ได้46ส่วน3บวก ตรงนี้เดี๋ยวตัด3 1 3 3 9ก็แสดงว่าส่วน3ทั้งหมด ตรงนี้ก็ต้องคูณด้วย3ก็จะเป็น30ส่วน3ก็จะได้16ลบ46บวก30ส่วน3ส่วน3ส่วน3ก็ทั้งหมดได้เท่ากับ0นะครับแสดงว่าทำให้สมการเป็นจริง ครับดังนั้นเราสรุปเลยนะครับว่า5ส่วน2และ4ส่วน3เป็นคำตอบของสมการ 6x กำลังสองไม่ใช่นะครับตรงนี้ เป็น 3x กำลังสองลบ23ส่วน 2x บวก10เท่ากับ0นะครับครูขออภัย ตรงนี้นะครับนักเรียนลบนิดนึงนะขออภัยนะครับ ตัวอย่างที่1เสร็จแล้วนะครับต่อไปตัวอย่างที่2นะครับเริ่มกันเลยนะครับ ตัวอย่างที่2 สมการ 0.2x กำลังสอง ครับ นักเรียนสังเกตสัมประสิทธิ์นะครับแต่ละตัวจะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง1ตำแหน่งนะครับ1ตำแหน่งเพราะฉะนั้นเราทำให้มันเป็นจำนวนเต็มก่อนนะครับ เราคูณด้วย ถ้ามันเป็น1ตำแหน่งให้นักเรียนสังเกตว่าเป็นทศนิยมที่มีตำแหน่งมากสุดเท่าไหร่ สำหรับข้อนี้ก่อน1ตำแหน่งนะครับ1ตำแหน่ง ถ้า1ตำแหน่งมากสุด นักเรียนก็คูณด้วย10นะครับนำ10มาคูณ นำ10มาคูณทั้งสองข้างของสมการนะครับ มันก็จะได้10คูณ 0.2x กำลังสองบวก10คูณ 1.1 ฝั่งนี้10คูณ0ได้0ก่อนเลยครับตรงนี้มันก็จะได้เป็น2ตรงนี้ก็จะได้เป็น11ตรงนี้ก็จะได้เป็น6ครับ เราก็จะได้ สมการที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเต็มแล้วนะครับเป็นจำนวนเต็มแล้ว ทีนี้เราต้องมาแยกตัวประกอบกันเหมือนเดิมนะครับ นี้แยกตัวประกอบ 2x กำลังสองบวก 11x ลบ6เท่ากับ0ครับ ทีนี้นักเรียนลองทำเองนะครับตรงนี้นะที่เหลือนะครับลองทำเองนะครับอันนี้ครูทำมาแล้วนะมันแยกตัวประกอบได้เป็น 2x ลบ1กับ x บวก6ครับเรียนลองทำเองนะครับตรงนี้ พอเราแยกตัวประกอบได้แล้วเราก็นำ 2x ลบ1มาเท่ากับ0แล้วก็ x บวก6เท่ากับ0นะครับแก้สมการหาค่า x ก็จะได้ x เท่ากับ1ส่วน2กับ x เท่ากับลบ6ครับ พอเราได้คำตอบแล้วนะครับ พอเราได้คำตอบแล้ว เราก็นำไป ตรวจคำตอบนะครับ ตัวคำตอบเรานำ1ส่วน2ไปแทนในสมการก่อนเลยนะครับ ก็จะได้เป็น จริงๆแล้วนักเรียนนำไปแทนในนี้เลยก็ได้นะครับ นำไปแทนในสมการนี้เลยก็ได้แต่ครูจะนำไปแทนในสมการแรกครับ สามารถแทนในสมการไหนได้บ้างสมการนี้ก็ได้สมการนี้ก็ได้ ครับสมการนี้ก็ได้นะครับสมการนี้ก็ได้ นะ แต่ครูจะแทนในสมการ แรกครับสมการแรก แทน1ส่วน2ก่อนนะครับ1ส่วน2 นะครับถ้าได้เท่ากับ0แสดงว่า1ส่วน2ทำให้สมการเป็นจริงคำตอบก็คือ1ส่วน2ครับคิดเลข 0.2 1กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง2ได้1ส่วน4นะครับ บวก10 11ส่วน2แล้วก็ ตรงนี้ก็คือ6 6เราก็คูณด้วย1ส่วน2เข้าไปมันก็จะคูณด้วย2ส่วน2เข้าไปมันก็จะได้ลบ12มัน 0.6 ตรงนี้ก็คือ 0.6 เส้นไม่ตรงครับไม่เป็นไร อันนี้ก็จะเป็น 0.2x กำลังสอง กับ0นะครับ มันก็จะได้ 1.2 ส่วน2 1.2 ส่วน2นะครับ ตรงนี้ก็จะได้2ตัดได้ 0.1 ส่วน 2 มันก็ได้ 0.1 ส่วน 2 บวก 1.1 ลบ 1.2 ส่วน 2บวกลบกันได้ 0 พอดีเลยครับก็ทำให้สมการเป็น จริงนะครับต่อไปแทนด้วยลบ6และแทนด้วยลบ6คิดเลข ลบ6กำลังสองนะครับได้36นี่ก็ลบ 6.6 นี่ก็ได้ลบ ครับก็จะได้ 0.2 คูณ 36 ได้ 7.2 ลบ 6.6 ลบ 0.6 6.6 ลบ 0.6 ได้ ลบ 7.2 7.2 ลบ 7.2 ได้ 0 นะครับทำให้สมการเป็นจริง ดังนั้น1ส่วน2และลบ6เป็นคำตอบของสมการ 0.2x กำลังสองบวก 1.1x ลบ6เท่ากับ0ครับ ตัวอย่างก็หมดแล้วนะครับมีทั้งหมด2ข้อครูก็มีแบบฝึกให้นักเรียนได้ทำนะครับ ครูมีแบบฝึกทักษะที่7ให้นักเรียนทำทั้งหมด2ข้อนะครับ2ข้อ สำหรับ วันนี้นะครับ ครั้งนี้นะครับครูก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ